YouTube บ่ได้บ่ได้ถ่ายด้นแล้วเนาะตั้งแต่มือถือบล็อกไปมื้อนั้น
อยู่ไสก่อน
ใช่ใช่ใช่
นี่เด้กำลังสิถ่ายทอดสดใน YouTube
ติดลิขสิทธิ์ว่าซั่น
บ่ได้ท่าอ่านบ่ได้ไลฟ์สดลง YouTube หลายแล้วค่ะแต่เมื่อยอยู่เอาเปิดกล้องในพ่อเปิดกล้องนะ
มีกองผู้หญิง
<laughs> เอาเปิดกล้องพี่กล้องอยู่พี่
กองผู้ไหน
ได้
<laughs> ไลฟ์สด <laughs> อ่าไลฟ์สดนะคะพี่น้องอาจสิเงียบห่างหายแน่ในช่องเมียหลวงซองดูฮีค่ะ
เอาอีกแล้ว สวัสดีครับ
เพราะว่าช่วงนี้บ่ค่อยมีเวลาอัดคลิปลง YouTube
นี่นี่พ่อเฒ่าผมนี่พ่อเฒ่าผม
อ๋อนี่บ่ <laughs> อ่ะมีคนนะคะ มีคนหลาย ๆ คนนะคะ ที่ลงคลิปซองดูไก่ไปภาคที่แล้วนะคะ เขาก็บอกว่า
ส่องดูไกลครับ
อ่าวันนี้ซองดูไก่มาที่สำนักซี่ของเรานะคะ
สวัสดีครับส่องดูไกล สำนักซี่ครับสำนักซี่
เออสำนักซี่ของเรานะคะ
อันนั้นสำนักน้อยครับ อันนั้นสำนักน้อย
อันนี้สำนักร้อย
เบียร์ได้บ่ได้นั่งเฮยอยู่เว้ยโอ้ย
ยังบ่ทันแล้วค่ะยังบ่ทันแล้ว
ข่าวเลยมาข่าวเลย
เฮ็ดงานเร็วว่ะ อู้ร้อนนั่ง
อันนี้
ปากแห้ง
สวัสดีทุกคนนะคะ
ไม่ได้เบียร์
สวัสดีค่ะเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอมาเบิ่งก่อน
ไม่มีจักอย่าง อันนู้นจักอย่างนึง
เฮ้ยมิ่นกูนั่งไปแห่งเลย
มื้อนี้กับ
นี่มันแก้วนึง
ร้อนนั่งปากแห้งโดนอะไรเห็นบ่
มาเฮ็ดเถียงหน่อยค่ะเอฟ
มาแก้วนึง
ซี จากอุทุมพรพิสัย สวัสดีค่ะ
โอ้
สวัสดีค่ะกำลังเฮ็ดเถียงนาน้อยค่ะ มีทีมงานค่ะ อยากได้เสื้อไอ้ซองครับ นี่ค่ะ เสื้อรุ่นใหม่กำลังสิมาฮอดอาทิตย์หน้าเด้อค่ะบ่อยากไลฟ์สดขายได้อยู่ <laughs> ใน YouTube เดี๋ยวเป็นคือมื้อนั้นค่ะ ทีมงานกำลังสิถือเสื้อถูกบอกว่าซั่นเนาะบอกว่าเนื้อหาอะไรนะ
อันติดลิขสิทธิ์
เออติดลิขสิทธิ์เพิ่นว่าก็เลยเรื่องเสื้อเดี๋ยวเราไปเว้ากันที่หลังไมค์เนาะค่ะเนาะ เอ้ยน้ำจำข้อยได้บ่อยู่ในเฟซนั่นเพิ่นว่า อ๋อจ้า มันมันหลายค่ะช่วงนี้มันหลายคนแรงมื้อนี้ทีมงานกำลังสิเฮ็ดไอ้สำนักใหม่เด้อค่ะ
มากินเหล้า
สำนักใหม่กำลังเป็นรูปเป็นร่างเฮ็ดเป็นเหล็กเลยบัดนี้เดี๋ยวสิให้เบิ่งสำนักใหม่ส่องดูไกลก็มาขึ้นสำนัก
สำนักใหม่
เออ
นี่สำนักใหม่นะครับนี่
เดี๋ยวเขา
สำนักซ่องดูไก่ครับ
งามโพดไม่ซ้อนเฮียแก้วค่ะ
แก้วแก้วแก้ว
อันนี้ซองดูไก่นะคะ ที่หลาย ๆ คนบอกว่าถ่ายคลิปซองดูไก่ลงช่องเมียหลวงหน่อย อยากให้ถ่ายว่าสั่นอยากให้ถ่ายคลิปลง
เอ้ย
พอดีช่วงนี้เมียสองเมียหลวงก็เงียบไปแหน่จักหน่อยเนาะค่ะบ่ค่อยมีเวลาเนาะขายของขายนั่นขายนี่
อันนั้นอันนั้นอันนั้นสำสำนักอยู่พุ่นนะครับ
อันนี้สำนัก อันนี้เป็นเฮือนค่ะกำลังสิเปิดสำนักใหม่คือเป็นเถียงนาน้อยแบบสไตล์ใหม่คือแบบเหล็กค่ะ ปกติเถียงนาก็สิเป็นเถียงนาไม้แม่นบ่อันนี้เถียงนาเหล็กค่ะ <laughs> นี่ค่ะ เดี๋ยวสิไปหาหญ้าไผ่มามาใส่เนาะเพราะว่า อ่า
แล้วก็ติดหลอดไฟน้ำเนี่ย
เออแล้วก็ติดหลอดไฟนำแหน่ F อ่า เอฟ ซี สละ สาแก้วแก้วแก้วสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะกระซื้อต้นไม้มาปลูกค่ะ หลังจากที่ว่าฉลองสองล้านเนาะค่ะ ของ ช่องอ่าของเพลงนกต่อนะคะ ทีนี้ก็มีเวลาว่างนะคะ ก็เลยได้ซื้อต้นไม้มาปลูกนะคะ ที่หน้าบ้าน ที่หน้าบ้านของซอง สุดยอดสุดยอดเพิ่นว่า ค่ะ นี่ค่ะซื้อต้นไม้ว่าสิเอาไอ้หลอดไฟอะค่ะ เอาหลอดไฟมาใส่ให้มันเป็นแสง ให้มันเป็นแสงนะคะ อันนี้ก็เป็นบริเวณบ้านนะคะ ก็จะมีทีมงานซองดูฮีนะคะ กับทีมช่างนะคะ ทีมสร้างทีมสร้างเพิ่นมาเฮ็ดเถียงนาน้อยให้เป็นแบบสไตล์สไตล์อ่ารุ่นใหม่นะคะ คือ
ไปใส่
เพลงนกเจ้าสุดยอดครับ ผมฟังซุมื้อขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ตอนนี้อ่าอ่าสิไปฮอดสามล้านแล้วค่ะ อีกบ่จักมื้อค่ะ อ่า ลุ้นๆซอยกันเด้อค่ะพี่น้อง นี่ก็สิประมาณบริเวณบ้านของซองดูฮี แล้วก็วันนี้อ่าที่แม่หลวงได้ประกาศขายรถ บี เอ็ม ไปแล้วเด้อค่ะ ตอนนี้ก็มีคนติดต่อมาเยอะพอสมควรนะคะ นี่ค่ะ ฝนตกบ่เพิ่งตกค่ะเพิ่งตกเพิ่งเซานี่ค่ะ บริเวณหน้าบ้านซองดูฮีอยากได้เสื้อซองดูฮีเฮ็ดจั่งใดเพิ่นว่า add ไลน์ไปเลยนะคะ ศูนย์หกสองเก้าแปดหกสามศูนย์สามสี่ นะคะ
ได้ตีนายสวยแบบนี้แอดไปเลย
<laughs> ถ้าอยากได้เถียงนาน้อยแบบนี้ add ไปเลยนะคะ ที่สำนักซี่ของเรา
แอดไปเลยครับ
<laughs> add ไปเลยค่ะสโมเบต <laughs> เดี๋ยวอีกจักหน่อยเพิ่นใส่ใส่ไผ่หญ้าก็สิงามขึ้นกว่าเก่า อันเดี๋ยวเดี๋ยวสิโพสต์เดี๋ยวสิโพสต์รายละเอียดเรื่องเสื้อลงไปในไอ้เฟซไอ้เฟซบุ๊กแล้วก็ในของชุมชนของ YouTube อีกเทื่อเด้อค่ะ
เห็นหน้าเจ้าของเลยโอ้
ตอนนี้ก็ยอดจองทะลุห้าร้อยโตแล้วค่ะ สั่งมาเทื่อละหลายร้อยโตอยู่ค่ะ แต่ว่าตอนนี้เสื้อมันเบิดค่ะพี่น้อง ส่งแต่ละเทื่อก็ส่งไปหลายอยู่ค่ะ มื้อสองมื้อก็เบิด รถใหม่อยู่ไหน รถใหม่อยู่นู่นค่ะ อยู่นู่นค่ะ พอดีฝนมันตกก็เลยเอาเข้าตารางเรือนอ่าปู่ค่ะ ช่วงนี้ก็เลยเอารถทยอยออกไปจอดบ้านแหน่ ไปจอดอยู่นี่แหน่ค่ะบ่มีบ่อนจอดค่ะ ได้ไปอาศัยจอดอยู่บ้านอ่าเป็นบ้านลุงค่ะบ่มีบ่อนจอด หลายคนนะคะก็ถามเรื่องสติกเกอร์ของซองดูฮีมาเยอะมากนะคะกะยังบ่ทันได้คำตอบค่ะ เพราะว่าสติกเกอร์ที่ไปเฮ็ดที่ไปเฮ็ดอยู่ร้านน่ะค่ะ มันมันราคามันค่อนข้างสูง ก็เลยบ่บ่หาญเฮ็ดเนาะก็เลย ก็เลยคิดไว้กับซองว่า หลังจากที่เฮ็ดเสื้อแล้วอาจจะมีสติกเกอร์ขาย นี่ค่ะ นี่ค่ะเสื้อ เอ้ยนี่ค่ะสติกเกอร์ไผแซงถึกสีแก้ว มีคันเดียวนะคะ มีคันเดียวที่มีสติกเกอร์อันนี้นะคะ ยังไม่ได้ทำขายนะคะ บริเวณบัดรอบๆบ้านนะคะเพิ่งแต่มีเวลาจัดสวนตัดหญ้าตัดหยังก็สิมีทีมงานนักร้องทีมงานตัดคลิป ทีมงานช่างเชื่อมที่อยู่นำกันนะคะก็อยู่หลายๆคนค่ะมื้อนี้ก็เดี๋ยวสิไปพ้อกันอยู่หน้ารถแห่ค่ะ ใบปอนะคะ ที่ลานอุทุมพรวสันข้างโลตัสอุทุมพรนะคะ จะพบกับทีมงานซองดูฮีนะคะ ไม่ได้เป็นแขกรับเชิญหรือว่าเขาจ้างนะคะ แต่จะไปเต้นหน้ารถแห่ค่ะ <laughs> สิไปเต้นหน้ารถแห่ค่ะบ่ได้เขาเอิ้นว่าหยังเกาะเขาบ่ได้เชิญ เสื้อเสื้อซองดูฮีเอ็กสองตัวเท่าไหร่ครับ
ต้องดูไก่
อ่าตัวละสองร้อยห้าสิบบาทรวมส่งสองตัวห้าร้อยแต่ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะทำหมวกมาด้วยก็คือ หมวกบวกเสื้อห้าร้อยรวมส่งส่งฟรีไปเลยจ้านั่นขายของไปอีกกู <laughs> เนี่ยก็ถืออีก <laughs> อ่ากสิพบกับทีมงานซองดูฮีอาจจะมีไลฟ์สดอ่านะรถแห่อีก เขาเริ่มงานประมาณทุ่มหนึ่งค่ะ ให้ทีมงานไปอาบน้ำซะก่อนเพราะว่าพึ่งซะแต่เฮ็ดอันนั้นทาไผ่หญ้าอยู่ค่ะ เออซับ
ทาทาเฮ็ดเฮ็ดเต็มมองซีไปเลย
เออเฮ็ดเบิดมือค่ะมื้อนี้ <laughs> โอ้โหว่าแล้ว ว่าแล้วมันต้องถูกจักคนเออ
ต้องมีคนถือ
ต้องมีคนถูกค่ะ
มันนี่ต้องมีแตกอ่ะ
เออก็อยู่กันหลายคนนะคะ พี่ซองดูฮีบ่เดี๋ยวสิไปเบิ่งนะคะ
ที่แบบนี้ได้ฟอส
เอามึงไปไกลๆกู
เหี้ย เอาเอาอีกเสียตีดึงดึงดึงเสียตีมา
อันนี้นะคะ นี่ค่ะกำลังเฮ็ดกำลังเฮ็ดงานอยู่
อืมเดี๋ยว
เอฟ ซี ถามหาใน YouTube ผมมักคักซองดูฮีค่ะ
ขอบคุณครับผมแก้วไม่ต้อง
ไอ้ซ่องไปทางไหนนี่ค่ะ ไอ้ซ่องนางตัดงานนี่ค่ะ แล้วก็
เอากูลูกคนมา
กำลังตัดคลิปอยู่นะคะ ไปแล้วค่ะ ไป
มันจะง่ายใช่ไหม
ไปแล้ว บรรยากาศในเฮือนกะ เป็นจั่งซี้ล่ะค่ะพี่น้อง อยู่กันแบบจั่งซี้แหละ อยู่กันแบบเนี้ยค่ะ อยู่กันหลายคนนะคะ อยู่กับทีมงานหลายๆคนหลายๆท่าน บางมื้อกะ อันนั้นแน่ อันนี้ซองดูไก่ก็ยังอยู่กับเฮาค่ะก็ยังมาเล่นมาหยังอยู่
เสื้อซองดูไก่
เสื้อซองดูไก่ใสศรีสะเกษเซลเพิ่นว่า
เมียน
อ่ะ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 นกอ่ะนกเจ้าให้แน่จักจักท่อนหนึ่ง
เดี๋ยวจะพิมพ์อยู่
ฟัง
<laughs> ต้องฟังก่อนบ่ได้เด้ เพลงเขาไปทะยุทะลุเกือบสามล้านแล้วเด้ ต้องร้องได้แล้วเด้ เพราะว่าซองดูไกเป็นอ่า ในทีมงานของซองดูฮีว่าซั่น
ซองดูหีซองดู
เออ ก็ต้องร้องได้เด้นกเจ้า
คือจังนกตายโตยังฟ้าปีนแค่ได้ยินคำว่า
เออ
บ่ได้ฮักกันแล้วบ่ได้สมกันแล้ว มีแต่แมวเหม็นกุยไปหนา กัดขังมโนไว้ดุนเติมมาสั่นว่าปัดมาเจ้าว้าว
เออ
แต่นกเจ้าสิบินเจ้ยเจิดหนี้หักเขานี่อยู่
เบิดบ้านพี่น้อง
เบิก
คนละ
เบิดบ้าน
บ้าน
เบิดบ้านร้องได้อยู่คนเดียว เอาให้จบเบิ้งเพลงนกเจ้านี่
<laughs>
ปากว่าใบ
ใบ
ว่าควร
บกควร
คู่รถจะนาน้อง
คู่รถ
ใจประสงค์ห้างกลางบ้านก็ว่าดง
ใจประสงค์ห้างกลางบ้านก็ว่าดงคนใจฟองปลิวหายไปตามปอง
ใจ ปิวหายไปตาม
ความหักที่เคยได้จากน้องบินไป
หักเคยได้จากน้อง ไปคือนกเจ้า
คือนกเจ้า
อันนี้นกเจ้าเด้อครับเด้อ
แก้ว
เออได้เปลี่ยนชื่อแล้วค่ะ จากเก่งสยามเป็นนกเจ้าไปแล้วค่ะ ตอนนี้มีแต่คนเอิ้นนกเจ้านกเจ้านกเจ้า ไปไสก็เอิ้นแต่บักนกเจ้าบัดนี้
สองล้านห้าแสนแล้ว
เออสีทยุเขา
วันนี้วันนี้ขึ้นประมาณ
อันนี้อันนี้อันนี้
สามแท้แหละสามแท้แหละขึ้นนี่
สองแสน
สุดยอดอีหลีค่ะ
ของแท้ครับ
ของแท้อีหลี
อันนี้คนทำลายซ่องดูฮีนะครับ
โอ้ย
<laughs>
ซ่องดูฮีได้ดิ
เออ นี่ค่ะ บรรยากาศรอบๆปืนนี้กสิไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่งแค่นี้นะค่ะ เพราะว่าสิเตรียมตัวพาทีมงานไปเต้นรถแห่ในจักหน่อยหนึ่งบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ